สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะคะ ทุกวันที่ สิบเอ็ด ของเดือนก็จะมีผู้แนะนำนะคะ หรือว่าสมาชิกโพสต์ว่าอ่าวันนี้กิฟฟารีนปันผลออกอย่าลืมไปรับนะคะนะคะ ปันผลของกิฟฟารีนก็คือยอดกินใช้นะคะของเราในเดือนนั้นนะคะ ในในเดือนเก้า ก็จะไปรับ รายได้ในเดือนสิบนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิบ แต่ว่าหลังหลังวันที่ สิบเอ็ด รับได้ไหม รับได้ตลอดเลยนะคะ จนถึง สาม เดือน ก็คือ สาม เดือนรับครั้งก็ได้ แต่หลัง สาม เดือนไปแล้วนะคะ ถ้าเช็คแล้วย้อนหลังให้พนักงานเช็คให้นะคะ อยากรับย้อนหลังก็พูดคุยกับพนักงานว่าอยาก รับปันผลที่ค้างไว้นะคะ หลายเดือนแล้ว พนักงานเขาก็จะจัดการให้นะคะ ปันผลหมายถึงว่ายอดบริโภคสำหรับลูกค้าสมาชิกบริโภคนะคะ ก็จะซื้อแบบว่าสะสมไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อบิลเดียวให้ได้เยอะๆนะคะ สะสมสินค้าหมดรายการของใช้ที่บ้านหมดแล้วก็ซื้อซื้อหลายๆครั้งนะคะ สะสมไปได้วันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนนะคะ แต่สำหรับคนที่ทำงานเนี่ย คนที่ มีสมาชิกในในองค์กรที่ต้องดูแลเขาก็จะทราบว่ามีสามารถปิดยอดนะคะทำตำแหน่งได้อะไรได้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของคนทำงานนะคะ คนทำงานเนี่ยก็จะต้องศึกษาเรื่องนี้นิดนึงนะคะ หลังวันที่ สิบเอ็ด ก็รับได้ตลอด แต่ว่ารับก่อนวันที่ สิบเอ็ด ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาโพสต์หรือว่าแนะนำก็คืออ่าวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เงินปันผลออกแล้วนะจ๊ะ นะคะ ก็รับตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคก็คือตำแหน่งแรกเลย ตำแหน่งผู้บริโภคน่ะก็คือตำแหน่ง Bronze Star กับ Silver Star สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออ่าทำไมถึงจะต้องมีตำแหน่ง ตำแหน่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่ายอดไม่ถึง เก้าพัน เลยเนี่ยนะคะ ในเดือนนั้นนะก็จะอยู่ที่ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมุติว่ายอดรวมกันทั้งคนที่สมัครด้วยเพื่อนสมัครด้วยเราด้วยอย่างเงี้ยบริโภคเยอะมากเลยเดือนนั้น เก้าพัน กว่า คุณหมอเขาก็จะให้มอบอีกตำแหน่งให้ตำแหน่งหนึ่งเป็น Silver Star คือได้ปันผลเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีรายได้เพิ่มตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะ สามปีมาซื้อทีก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ก็คือเรามอบของขวัญให้คุณนะคะ ส่วนโบนัสเนี่ยโบนัสที่เราพูดพูดกันว่าโบนัสสะสมแต้ม โบนัสรายเดือนนี่ก็จะเป็นคนที่เขาทำงานต้องเป็นตำแหน่ง Gold Star ขึ้นไปนะคะ เช่นตำแหน่ง Gold Star ขึ้นไปทำยอดรวมกันทั้งทีมของสมาชิกและยอดขายของเขานะคะ รวมกันที่ สองหมื่น สองหมื่น เขาก็จะได้สะสมครึ่งแต้ม สะสมไปเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบสี่ อ่า ยี่สิบสี่ แต้มก็รับเงินสดไปอีก หกหมื่น บาทนะคะ สามหมื่น ได้หนึ่งแต้ม สี่หมื่นห้าพัน ได้แต้มครึ่ง หกหมื่น ขึ้นไปได้สองแต้มนะคะ ส่วนนี้แต่ส่วนเป็นโบนัสรายเดือนก็ สี่หมื่นห้าพัน ขึ้นไปก็จะได้อีก หนึ่งพันห้าสิบ บาท ให้ไปเลยฟรีๆ ไม่เกี่ยวกับสะสมแต้ม ไม่เกี่ยวกับปันผล คือยิ่งทำยิ่งได้ แต่ว่าทำยังไงเราถึงทำได้ เงินเยอะความรู้ก็ต้องเยอะไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราสะสมเราเรียนรู้นะคะ ความรู้เรารู้จักแผนรายได้เรารู้จักสินค้ามากขึ้น รายได้เราก็จะมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ